วันนี้คณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาตินะครับได้มีการประชุมกันในหลายวาระแต่ว่าประเด็นที่สำคัญนะครับจากการประชุมก็ต้องขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกๆท่านจากทุกหน่วยงานนะครับแล้วก็องค์กรพี่น้องคนพิการที่เข้ามาร่วมประชุมในเช้าวันนี้นะครับหลักสำคัญวันนี้เรามีการเร่งรัดเกี่ยวกับเรื่องการส่งเสริมให้มีการจ้างงานพี่น้องคนพิการทั้งในส่วนของภาคเอกชนแต่ที่สำคัญที่สุดคือในภาครัฐด้วยกันเองนะครับเพราะว่าวันนี้ตามพรบส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนั้นมีกติกากำหนดไว้สำหรับภาคเอกชนเป็นแนวทางในการทำงานนะครับว่าจะต้องจ้างคนพิการอย่างไรมีกติกาอย่างไรรวมไปถึงข้อเสนอให้กับทางภาครัฐแต่ว่ามาจนถึงวันนี้การจ้างงานของพี่น้องคนพิการในภาครัฐเองยังมีความจำกัดอยู่นะครับยังมีข้อจำกัดอยู่จาก 20 กระทรวงในขณะนี้มีเพียงแค่ 3 กระทรวงเท่านั้นที่มีการจ้างงานครบตามโควต้าที่ได้กำหนดไว้โดยกฎหมายนะครับวันนี้ทางคณะกรรมการก็ขอฝากไปยังทุกๆหน่วยงานนะครับทั้งในภาคราชการทั้งหมดนะครับขอให้มีการจ้างงานพี่น้องคนพิการตามกติกาที่เราได้ตกลงกันไว้และที่สำคัญอยากให้จ้างงานคนพิการเพราะความสามารถของคนพิการนะครับไม่ใช่จ้างงานเพราะความพิการของเขาจะได้ทำครบตามกฎหมายเพราะว่าวันนี้ด้วย work pool หรือว่าจำนวนแรงงานที่อยู่ในประเทศไทยนั้นน้อยลงทุกวันดังนั้นการทำให้พี่น้องคนพิการเข้ามาอยู่ในวังวนของการจ้างงานและเป็นผลิตภาพของสังคมไทยนั้นเป็นประเด็นที่สำคัญอย่างยิ่งก็ขอฝากไปยังทุกๆหน่วยงานนะครับรวมถึงการที่มีกระทรวงคมนาคมนะครับและกระทรวงดีนั้นได้นำเสนอนะครับแนวทางเกี่ยวกับเรื่องการจัดให้มี Database หรือว่าการเข้าถึงเทคโนโลยีต่างๆและการเดินทางในโหมดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรถรางเรือเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องคนพิการซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นประเด็นที่ทางคณะกรรมการทุกท่านอยากจะฝากไปถึงทุกหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับว่าคนพิการ มีสิทธิ์แล้วก็สมควรที่จะต้องได้รับการอำนวยความสะดวกในการดำรงชีพในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางทั้งหลาย การติดต่อไปยังสถานที่ราชการ หรือนะครับอาคารสถานที่ใดก็แล้วแต่ ดังนั้นการมีอารยสถาปัตย์หรือ Universal Design รวมทั้งอุปกรณ์อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องคนพิการในการเดินทางในชีวิตประจำวันนั้น เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่วันนี้คณะกรรมการเราได้ฝากข้อสังเกตนะครับให้กับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางภาครัฐและภาคเอกชนนะครับ